เทสมาเอาน้ำยาเทสมา
ไม่พี่พี่คิวลองดูที่มันแบบที่มันเปิดก่อนแล้วอ่ะ
เออมีสังเกตหรือเปล่าเออ
อันนี้แข็งแข็งเลย
เออ
นี่
มันมี
ลองดูดิ
นี่นี่อันนี้
สังเกตเนี่ย
เออนั่นน่ะ
เราแป้งแกได้
เออลักษณะเนี้ย เนี่ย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 อ่ะ
เนี่ยอ่าอันไหน อันนี้มันมี
อ๋อซ้อน
ก้อนอะไร
ใช่อาจจะอาจจะผสมขึ้นมา
ซ้อน สอนมาซ้อนนะเปิดเลยพี่เปิดเลย
ก้อนนะ อ่ะ
อ่ะเปิดดูเปิดดู
โอ้ใช่แล้วใช่แล้ว
นี่นะ
ได้แล้ว
ใช่แล้ว
ไอ้เกียร์ไปไหน เกียร์ของเราถ่ายด้วย
มันไปคนละที่
อย่างนี้นะ
ภาพไว้มันเป็นถุงซ้อน
ไปคนละที่
ซ้อนอ่ะ
กล่องยังไง
ดูเลย
ดูดูดิลืมไปเมื่อกี้เข้าไป
อันนี้อาจจะอาจจะไม่ไม่หมดมีบางอันไหนที่หนักๆก็ใช่เนี่ยอย่างเงี้ย มันต้องข้างเงี้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเป็นนับละเอียดอีกทีนึง
อ่ะ หมูดิ นุ่ม
เดี๋ยวดูที่นี้หาหาแบบนี้แล้วก็เทสแบบนี้ด้วย
เอาสุ่มตรวจก็พอสุ่ม เอาแยกใส่เอาลังไปยัดลังเลย
มีอะไรอยู่ อันนี้เป็นแบบนี้นะ อันนี้เป็นถุงเล็กนะเป็นถุงเล็ก
อ่าโอเคเอา
ไม่ลองดูเพราะว่ามันไปคนละที่ไงลองดูมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้
เออ ที่คนละที่อ่าดูก่อน
ดูแต่ละแต่ละถุงแต่ละถุงอย่างละหนึ่งสาม
กล่องเป็นที่เดียวกันครับพี่
อันนี้กล่อง พี่เก็บผลเอาไว้ด้วยนะเมื่อกี้พี่
อ่ะเดี๋ยวมันจะได้ดูแล้วเออนะ
พี่ ผลเอาเมื่อกี้อยู่ไหนเอาใส่ไว้ด้วยมันนี่ ผลที่ตรวจสอบเมื่อกี้นี่ยังไงเนี่ย
อ่า
เอาในนี้อยู่เก็บไว้รับชอบดีๆเลย
จะมาจะเจ้าเนาะ
พี่ไม่ใส่ไว้ข้างใน
เดี๋ยวเวทเอาผู้ต้องหาไปเนาะ
ไปไหน
ไปไปที่บ้านใหญ่นั่นน่ะแล้วพี่ไปสั่งข้าวกล่อง
โจเข้ามาก็ได้ สีน้ำตาลนี่แหละ
ใช่ไหม ใส่ไม่ใช่เหรอพี่
อ่ะ น้อง
แยกกันแยกกันแยกกัน ของเราใช่ไหมสามกล่องมันส่งมันส่งสามกล่องเนาะเอาทีละกล่องนะเปิดทีละกล่อง
ยิ่งได้เก็บ
ข้างในเป็นอะไรครับ
เอาเดี๋ยว
อ่ะถามตรงๆก่อน
วิดีโอเนี่ยก็เนี่ย
ข้างในน่าจะ
ก็วิดีโอวิดีโอถามกรรมสมมติ
กล้องไปด้วย ไฟล์
วิดีโอ
ตำรวจเขาด้วยนะ เตรียมไฟล์ตำรวจให้ด้วย
อ๋อเป็นไฟล์กล้องนะครับผมขอไปแล้วครับเดี๋ยวรอต้องรอส่วนกลางส่งมานะพี่ครับ
เก็บภาพนิ่งไว้เกียรติเกียรตินี่ใครถ่ายภาพนิ่งไว้ด้วย
อ่ะ นี่ใช่ไหม
ชี้เลยครับชี้ก่อนนะตอนแรกชี้ก่อน
นี่ใช่ไหมเราเราใช่ไหม
หันหน้าไปทางโน้นชี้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 แล้วก็มองกล้องเลยครับ
ลองเขย่าดูนะ
คือถ้ามันเป็นยาเสพติดมันจะออกผลเป็นสีม่วงนะครับ
ปิดเข้าไปเลยครับปิดเข้าไปเลยแล้วก็เขย่า
ให้มันแตกเลยครับ
อ่าเขย่า
เออ
เปลี่ยนสีแล้วนะ
เป็นสีอะไรเอ่ย
นี่นะ กดจาก
ขยายครับเอามันมันมันต้องเป็นสีม่วงครับ
ครับ บันทึกหน่อยบันทึกหน่อย
สีมันน้อยน้อยอยู่
กดเอาตัดความใส่ความ
ปล่อยสักพักนึงครับ
อย่าเพิ่งเอียงอ่ะ
เป็นยังเป็นยัง
เออเพิ่งไหมอ่า
เป็นสีม่วงไหมอาหญิงเป็นสีม่วงนะครับ เนาะเป็นสีม่วง
ในเป็นสีนี้นะ
น่าจะเป็นเฮโรอีน
เอาคู่มือนั้นมาให้อ่านไว้ที่พี่ที่พี่ถือนะอ่านเป็นไหม
อ่านให้ฟังที
ถ้าเป็นเฮโรอีนมันออกสีนี่ออกม่วงนะ
สีม่วง
นี่ม่วงนะตัวนี้นะครับ อ่าคือมันให้คือพิสูจน์เบื้องต้นเนาะตัวนี้ ตัวนี้เราต้องพิสูจน์ทางที่ของกรมการแพทย์อีกทีหนึ่งอันนี้คือ